ท่านผู้ชมครับ มีอะไร วันนี้ผมเจอ player ประเภทหนึ่งครับ ใครวะ เป็น player ที่เรียกว่าเด็กน่ารำคาญ จริงเหรอ ใช่ใช่อย่าบอกใครนะ เอาแล้วแลมโบ้ขยับแล้วแลมโบ้เจอแล้วแลมโบ้จัดมันดิสองตัวน่ะแลมโบ้ไอแลมโบ้
แค่พัก
ไอแลมโบ้เล็งแล้วโดนไหมนะ
โดน
หวังว่าโดนแหละแลมโบ้นั่งอีกแล้วแลมโบ้ยืนขึ้นมาแล้วแลมโบ้แลมโบ้แลมโบ้
รถได้ไม่เลยวะ
แลมโบ้กระโดดลงไปอย่างแลมโบ้แลมโบ้หงายเลย ไม่นะแลมโบ้
แม่งกระสุนหมด เองได้
ใจเย็นพี่ชาย
แม่งกูก็ ไอ้ปืนกูใช้ปืนนี้
ใจเย็นพี่ชาย
ไปไป
ปืนที่หาตังหมดไม่รู้ตัวนะ
เออตั้งมันก็ช่าง
<laughs> ตังหมดช่างมัน ตังมันไม่ได้หาง่ายๆนะ
แม่งเก็บมา เป็นปีไม่ได้อะไร
ตังมันไม่ได้หาง่ายๆนะ
เออแม่ง หาไม่ง่ายหาง่ายช่างมันไปก่อน ไปโดนไม่ได้ น่า
โอ้
แล้วอีกปาก
ไอ้ข้างหน้านั่นมันอะไรนะ เอาแล้ว
ไปชุบละ
ติดปะเนี่ย วิ่งมาอย่างมั่นใจแตก วิ่ง มั่นใจแตกสองโอ้ยมั่นใจเกินมั่นใจเกินจะตายแล้ว โอ้มันมั่นใจเกินร้อย อ๋อ คุณพี่มาซ้ำด้วยมันน็อกไปสองแล้ว คุณพี่อย่าลืมชุบหนูด้วย คุณพี่ มันจะเอาเคียวมาจามหนูแล้วคุณพี่ซ้ายคุณพี่ยิง ขอบคุณมากครับคุณพี่ มันอยู่ในบ้านคุณพี่คุณพี่ชุบสิ คุณพี่กดชุบ
ปืนสี
กดชุบ เป็นไงเนี่ยคุณพี่
โอ้แม่
กดชุบสิ ปุ่มชุบอ้าว คุณพี่จะนอนงูทำไมมันอยู่ข้างหลังคุณพี่
เออ
อย่าเอาแต่หมอบ
Double
สมน้ำหน้า คุณพี่ โอ้โหคุณพี่ ไอคุณพี่ คุณพี่ทำอะไรลงไป
แม่งเอ้ยหัวร้อน
แค่นี้หัวร้อน ไม่สนใจคนทุบเลย โอ้โห แค่นี้หัวร้อนเหรอคุณพี่ บอกแล้วแงตังหมดด้วย ดู ตังหมดไม่รู้ตัว ไม่รู้เรื่องรู้ราว
ข้ามีตังหมดข้ามีจับร้อย
โอ้โห มีเป็นร้อยด้วย มั่นใจเนาะ มันว่ะ
ไปก่อนแล้ว ไปดูดูดู
อ๋อ โอ้ดังไม่ชัดเลยคุณพี่
ไปหาหมอ
First blood.
แม่งตาย
ตายแล้วดิ ไปดูช่องไหนมาวะเนี่ย
แม่ง
เดี๋ยวกูไปจัด
คุณพี่อาการหนักอ๋อเดี๋ยว
ตายไป เด็กน้อยเดี๋ยว เออ เออหนึ่งน้องเอง
โอ้
Double kill.
หลัง เอ้า คิดว่าหลังเคลียร์ ขอโทษ
เออตายจบ จบสิ้น ได้อยู่ได้อยู่
ได้คลิปลง YouTube แล้วโว้ย และ
ไปเลย
มีการขอเพื่อน
จบสอง
มีการขอเป็นเพื่อนด้วย เอ็นดูคุณพี่จังเลย มีการมา add friend เอ็นดูคุณพี่ว่ะ ไหนลอง ชวนคุณพี่เข้ามาดิ ลองชวนคุณพี่เข้ามาดิ สวัสดีคุณพี่ ใช่คุณพี่ปะเนี่ย คุณพี่ไม่คุยกับเราเลยว่ะ ถ้าไม่คุยก็ไอ้นี่แหละ โอ้ คุณพี่เสียงยังไม่แตกเลยแม่งเอ้ยทั้ง <laughs> แม่งเอ้ยทั้งคลิปเลยว่ะ โถคุณพี่ อะไรคุณพี่ เอ้า อะไรของคุณเนี่ยคุณพี่ งั้นผมจะไม่เปิดไมค์ให้คุณพี่ฟังแล้วกันนะครับ แต่ละคน โอ้ โอเคผมปิดไมค์ไปแล้วนะครับ ไม่ตกใจคิดว่ามาจากแคนเดียวกันตกใจเบิด อืม ลงลงลง มันไปไหนแล้วพี่ มานี่มานี่ดิอุ้ยอุ้ย มันเยอะว่ะพี่ วิ่งใส่เราทำไมอ่ะ เออ
ช่วยด้วย
โดนไปเถอะคุณพี่ชักหมั่นไส้แล้ว <laughs> โอ้ย อยู่ดีมาลุกย่อ โอ้โหโอ้โหโอ้โหกระตุกอะไรวะเนี่ย
First blood.
มันรับทราบครัชอะไรตอนนี้ อันดา โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยาหมด ยาหมด เออ ยาหมด
Double kill.
โอ้โหเด็กโง่202มันเอาเราไปแล้ว ไม่นะ ยาหมดนะครับ ยาฉันหมดหมดไปแล้ว หมด หมดไปแล้ว ยาฉันหมด หมด หมด ยาหมดต้องทำยังไงคะ โอเคไปครับ คุณพี่ของเราก็ยังตามเราอยู่ไม่พักนะครับ รู้สึกว่าน่าจะติดใจเครื่องน่าจะติด โอ้ โห damage ฉันรุนแรงเหลือเกินเข้าทีละ6ทีละ8มันจะตายไหมวันนี้ เฮ้ย โอ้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  UMP 45 UMP 45แตกไหม
First blood.
แล้วดูเลือดมัน ไม่ใช่ ลืมไปดู
Double kill.
skill ไม่ได้ สุดยอด ไปเลย เฮ้ยด่านนี้ ที่คุณพี่นั้นแหกปากโวยวายใส่เรา นี่คุณพี่เขาเป็นคนประเภทไหนวะเนี่ย ดู ทำตัวมุ่งมั่น เลงลูกซองไอ้นู่นยิงใส่เพื่อน อ่ะ คุณพี่เราดูแบบ มีการแบบ <coughs> ขออภัยนะครับ มีการแบบวิ่งนู่นนั่นนี่ โอ้โห อุตส่าห์เรียกคุณพี่มาแม่งเลยใส่ ไม่เรียกนะ เรียกไอ้น้องเลยดีกว่า เออ อะไรมากดทงกดอ้าเนี่ย มาเต้นอยู่หลังเสาก่อนเนี่ยแหละ อุ๊ย เลือดผมไม่เต็มบ้าน
First blood.
มันรู้แล้วว่าผมอยู่ไหน ซิกขึ้นเหรอ โอเค ตอนนี้มันมี2ตัวเหมือนกับเรานะครับ At the corner. At the corner.
Double kill.
โอ้โห ความกระตุกที่มัน โอ้โห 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 จูนใหม่ดีไหมวะเนี่ย ไปเกาะ3ครับ ก็ซื้อ AK ติดบ้านเอาไว้นะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่าน โอ้โห ของมีครบหมด ระเบิดมีครบนะครับ จูนหมอกเข้าไป อัดฮีเลียมเข้าไป แก๊ส อัดฮีเลียมให้เสียงมันเป็นแผ่นหน่อย ผมเจอแล้วหนึ่งลาย แตก
First blood.
โอ้ แล้วก็เดี๋ยวปล่อยให้ หลอดเหลืองเฮ้ย
Double kill.
เฮ้ย ไม่ตายปะ
Double kill.
บอส ตอนนี้ผมมีซองควงกับ UMP นะ ผมใช้ซองควงระยะใกล้ แล้วก็ UMP ใช้กลางๆเอานะ ส่วนอย่างอื่นก็ไม่ใช้ละ ก็ซื้อให้ไป เดี๋ยวจะซื้อ AK ไว้ AK มี skin อ่ะซื้อก็ได้อ่ะ AK ซื้อให้อุ่นใจไปนะ มี AK เป็นในที่ครอบครอง เพราะ AK ของดีจากโซเวียต ผมไม่มีทาง insert เพลงโซเวียตเดมขึ้นมาหรอกโซเวียตเดม AK หนูหัวนัดเดียว
First blood.
ได้ซองควงมาฟรีๆเฉยเลยอะที่ฝั่งนู้นว่ะ เฮ้ยมันอยู่ฝั่งนู้นไหมเฮ้ยฝั่งนู้นสามตัวเลย เออเออโอ้ลืมกลางไอ้วอโอ้โหมันอยู่ โอ้มันโดบเราไปหมดเลย ยังดีนะที่ตังเรายังเหลืออีก3,000ซื้อUMP ก่อนแก้ตัวอ้าย สุดยอดมากเพื่อน
Double kill.
เอ อ ขอไปนะ อาจจะไอหน่อย ต้องซื้ออะไรบ้างวะ เกาะหมวกสามด้วย ระเบิดลูกเดียวพอ แล้วก็เราได้ M94 อีกอันหนึ่งนะ แต่กระสุนไม่มีให้เอา AK ดีกว่า โอ้ AK ยิ่งมี 28 นัดอีก หนักละ แต่ไม่เป็นไร AK เราหัวนัดเดียว ดูดู งงนี่โดน
First blood.
อุ้ยเนี่ยระเบิดใช้เวลานี้แหละ
ชุบหน่อย
ไม่ใช่เสียงหวาน
Double kill.
ผมอัดตูดมาแล้วครับ หมายถึงยิงตูดมันอะเฮ้ยกระสุน80อะพลังฟ้าทลายโจรจะลงทันเจ้าเองอ้าวไปไหนวะฝั่งนี้ฝั่งนี้ โอ้ ใครมันเปิดทีวีดู ใช่ไฟ ใครติดไหม
หน่อย
เออ รู้ว่าต้องทำอะไร อุ้ย
ทำไมไม่ชอบ
ก็มันชุบไม่ได้ มันชุบไม่ทัน มันจะเป็นอะไรครับผม
Triple kill.
อย่าแรงมาก
ไอแรงมาก <laughs> ตายหมดเลย <laughs> ฮาว่ะ <laughs> ฮาว่ะ พี่ดาว สวัสดีครับ เอ้ย อะไรอ่ะ เอ้ย เอ้ย คุณทำเสียงแบบผมทำไมฮะ ไม่ดีนะ ไม่ดี ไม่ดี เฮ้ย คุณทำเสียงผมทำไมฮะ เฮ้ย เฮ้ย มัน เฮ้ย มัน ไม่ คุณ เฮ้ย มาล้อเลียนเจ้าหน้าที่ทางรัฐบาลแบบนี้มันไม่ดีนะ เข้าใจไหม ช่วงนี้ต้องช่วยๆ กันนะ รักษา ล้างมือบ่อยๆ ปฏิบัติตามมาตรการโควิด-19 ทุกประการนะ ลดการเสี่ยงติดเชื้อนะครับ เอ้ย คุณ เอ้ย คุณ เอ้ย หยุด หยุด หยุดพูด หุบปาก เฮ้ย คุณจะมาเล่นเกมเฉยๆ ไม่ได้นะ คุณต้องมีการล้างเจลแอลกอฮอล์นะ จริงๆ เกมควรจะเปิดระบบให้มีเจลแอลกอฮอล์ในเกมด้วยนะ เข้าใจไหม เข้าใจเปล่า เข้าใจเปล่า เอ้า เฮ้ย เฮ้ย นี่ เฮ้ย นี่คุณ เฮ้ย ผมถามจริงๆ นี่คุณเข้าใจที่ผมพูดไหมเนี่ย ฮะ เข้าใจไหม เข้าใจไหม เข้าใจหรือเปล่าเนี่ย ฮะ เข้าใจหรือเปล่า เข้าใจไหม นั่นไง เห็นไหม ล้มเลย ไม่ยอมฟัง ไม่ยอมฟังนายกพูดเลย เห็นไหม ฮะ เข้าใจเปล่า เข้าใจเปล่า เข้าใจไหม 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 เออ
Double kill.
แอบมันว่ะ แกล้งพิมพ์เหรอ ระเบิดได้ใช้เวลานี่แหละครับ บึ้ม ไม่ตาย
Triple kill.
<laughs> สุดยอดไปเลย ดาว damage 4,000นะ ไทไทส์ ได้เป็นอย่างดี คุณได้เล่นกับไทไทส์ได้เป็นอย่างดี ไทไทก็เลยขอเป็นเพื่อนกับเรา เพื่อกดไลค์ทุกคนนะ แล้วก็ ประตูโต ไม่เรากดให้วันโด กับไทไทประตูโตมันชวนเข้ามาแล้วก็ มันไม่คุยกับเราเลยสักคำหนึ่ง ทำไมประตูโตนายทำแบบนั้น แล้วทำไมต้องเป็นชื่อประตูโตด้วยไม่เข้าใจอีกอย่างนึง คืองงว่าทำไมต้องเป็นประตูโตด้วย มันเป็นอย่างอื่นไม่ได้อะแบบ อะไรคือประตูโตอะอยากรู้ ประตูโตคืออะไรนะทำไมต้องเป็นประตูโต เอาเอ้ยเอาจริงๆนี่มันอยากรู้แบบ เนี่ยไม่รู้เรื่อง ทำไงเวลแรมเพจผมขึ้น มัน24มันสักพักหนึ่งนะ อ่านว่า คืออะไร แกล้งอ่านว่า ขี้ก่อนนะครับ <laughs> โอเคท่านผู้ชม พอละ <laughs> เดี๋ยวเขาว่าดี โอเคก็ bye bye แล้วก็ขอให้มีความสุขกับคลิปนี้นะครับสุขภาพแข็งแรงอย่างที่บอก โควิดจะมาอีกแล้วเพราะฉะนั้น ล้างมือบ่อยๆดูแลตัวเองด้วยสวัสดีครับ ฮันเนี่ย ยังไม่จบนะครับ โอเคอย่างที่บอกนะก็นั่นแหละ คลิปอาจจะดูไม่รู้เรื่องนะเพราะว่าผมเปิดเสียงดัง เปิดเสียงเกมดังไปหน่อยนะก็ นั่นแหละซีรีส์นี้มันดูไม่รู้เรื่องสคริปต์อยู่แล้วแหละครับ มาดูด้วยความบันเทิง นะครับเนื่องจากไม่มีอะไรลงจริงแล้วเลยต้องมาลงดูไม่รู้เรื่องนะครับ ขอบคุณมากครับ ชอบกดไลค์ให้ด้วยนะสวัสดีค่ะ